สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่สำคัญสำหรับคนไทย โดยเฉพาะคนที่รักการร้องเพลง คนที่เป็นหญิงไทยต้องภูมิใจในข่าวนี้นะครับ ที่เราจะมาบันทึกเอาไว้นะครับ เพราะว่าศิลปินนักร้องหญิงไทยคนแรกเป็นคนไทยคนแรกนะครับ เธอคือลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลครับ ทุบสถิติหนึ่งเดียวใน K-pop และเป็นที่หนึ่งของสาวเอเชียอีกด้วยครับ เรื่องราววันนี้เราจะบันทึกไว้สำหรับแนวคิดและเส้นทางการประสบความสำเร็จของลิซ่านะครับ ความเก่งของสาวไทยที่ไม่แพ้สาวชาติใดๆในโลกเลยนะฮะ และแน่นอนครับว่าลิซ่าเป็นเพียงสมาชิกคนไทยเพียงหนึ่งเดียวของวง BLACKPINK ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นที่ perfect นะ โดยเฉพาะความน่ารักของเธอรอยยิ้มที่โปรยเสน่ห์ให้กับแฟนเพลงของเธอไปทั่วโลกต่างตกหลุมรักเธอลิซ่าไปตามๆกันครับ แล้วขอขอบคุณข้อมูล support จากแหล่งข้อมูลเพื่อนสื่อมวลชนของเราไม่ว่าจะเป็น Daily News Online Wikipedia Instagram ของ ลาลาลาลิซ่า underscore M นะฮะ แล้วก็ Tini Entertain พร้อมทั้ง The Passion นะครับ นี่คือเรื่องราวของสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าลิซ่า ลาลิซ่ามโนบาลนะครับ ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในสี่ของสมาชิกวง BLACKPINK นะครับ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาแล้ว เป็นสาวฮอตระดับโลกไปแล้วสำหรับลิซ่านะครับ ไม่ว่าเธอจะขยับตัวไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แฟนคลับของเธอทั่วโลกต่างจับตามองติดตามข่าว และพร้อมจะสนับสนุน support ในทุกกิจกรรมที่เธอทำครับ ล่าสุดนี้นะครับ เธอได้สร้างตำนานบทใหม่ เรียกว่าสะเทือนวงการบันเทิงของไทยและของโลกสุดๆเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม แฟนคลับของเธอทั่วโลกดีใจกันสุดๆเลย yes นะครับ Blink นะของลิซ่านะครับ เพราะว่าไปพบว่า Instagram ของสาวน้อยมหัศจรรย์ลิซ่ามียอดผู้ติดตามพุ่งทะลุ หนึ่งร้อย ล้านคน เรียกได้ว่ากลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดในประเทศเกาหลีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับลิซ่ายังเป็นผู้หญิงคนเดียวในประเทศไทยครับ ที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดอีกด้วยนะข้อมูลตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่แล้วนะครับ เคยมีการจัดอันดับ ห้าสิบ ผู้ใช้ Instagram ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด เป็น Top ห้าสิบ Instagram users most followers นะครับ ผู้ติดตาม Top สิบ ที่ ห้าสิบ ไม่โทษไม่ใช่ Top สิบ นะ Top ห้าสิบ นะครับ โดยได้ปรากฏบัญชี ไอ จี ของสาวน้อยลาลิซ่าของเรานะครับ at la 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 lisa underscore m มีผู้ที่ติดตามเพิ่มมากขึ้นไปอยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ครับ จาก Top ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงเอเชียที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งมาแล้ว นี่นะครับ เป็นประวัติที่ต้องบอกว่าเธอนั้นมาเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ทุกอย่างบอกแล้วว่าไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบครับ เพราะว่าเธอแลกมาด้วยความมานะอดทนความอุตสาหะและความพยายามอย่างที่เรียกว่าทุ่มสุดตัวสุดหัวใจ กว่าจะมาได้ในนามของ ลิซ่า BLACKPINK นะครับ วันนี้เราไปดูซิว่าใครที่รักเธอเป็นแฟนคลับของเธอเป็นบลิงของเธอก็แน่นอนอยู่แล้วนะ คงจะรู้เกือบทุกเรื่องแล้วล่ะ ส่วนใครที่เพิ่งมาเจอแล้วรู้สึกว่าเออสาวน้อยคนนี้เป็นยังไงนะ เธอเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเธอเนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่ต้องยอมรับนะครับว่าแรปเปอร์ได้เก่งมากร้องแรปของเธอเนี่ยท่อนแรปเนี่ยต้องเธอเลยนะในวง BLACKPINK นะครับ เธอสร้างชื่อเสียงมากมายในในนามเป็นศิลปิน K-pop นะครับ สามารถทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยคนที่รักเสียงเพลงเนี่ยหันมาสนใจว่าเอ๊ะสี่คนในนามของ BLACKPINK เนี่ยคือใครบ้าง แต่ปรากฏว่านี่เราต้องยอมรับนะครับ จะบอกว่าเป็นคนไทยเชียร์คนไทยก็ว่าเถอะ แต่เธอเก่งจริงๆนะครับ เพราะลิซ่าปรากฏว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ในวง BLACKPINK นะครับ เธอทำงานหนักนะครับในประเทศเกาหลีใต้ ในการที่เธอเป็นสมาชิกของ Girl Group เกาหลีใต้ในสังกัด วาย จี Entertainment เนี่ย เธอเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยของเราครับ แล้วเธอก็อยู่อาศัยกับมารดาคือคุณแม่ของเธอ ชื่อคุณแม่จิตทิพย์นะฮะ เป็นชาวบุรีรัมย์ครับ ส่วนคุณพ่อบุญธรรมก็คือเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาโค บรูซไวเลอร์นะฮะ มาโค บรูซไวเลอร์ แล้วคุณพ่อบุญธรรมของเธอเนี่ยเป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหาร และเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทยนะครับแหมสุดยอดเลยนะเนี่ยฮะ ปรากฏว่าเธอมีครอบครัวที่มา support เธอในหลายเรื่อง ดังนั้นเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษของเธอจึงไม่มีปัญหานะครับ แต่ปัญหาของเธออยู่ที่ตรงไหนนะ อุปสรรคของเธออยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ บอกก่อนว่าเมื่อตอนที่ลิซ่าอายุสี่ขวบเนี่ยเธอเริ่มหัดเต้นแล้วนะครับแล้วก็ลงไปแข่งขันในเวทีต่างๆรวมถึงโครงการสำคัญเลยนะโครงการ To be Number One ที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เมื่อครั้งเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Visa Cool ครับ อ้าวไม่น่าเชื่อสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ Visa Cool ทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับ ลิซ่ายังเคยแข่งขันร่วมกับทีมดังกล่าวจนได้รางวัลพิเศษประเภททีมนะครับในรายการ แอล จี Entertainer นะฮะ ล้านฝันสนั่นโลกทางช่องเก้าครับเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และระหว่างที่กำลังเรียนที่โรงเรียนประภามนตรีนะครับลิซ่ายังเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงในโครงการสามคุณธรรมนำไทยซึ่งจัดโดยศูนย์ คุณธรรมนะฮะแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศมาครับเห็นไหมฮะชีวิตคนเราไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกนะครับแต่ก็ค่อยไต่เต้ามาเรื่อยๆและเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นครับลิซ่าเธอก็เริ่มสนใจอุตสาหกรรม K-pop นะฮะ แล้วก็อยากเป็นศิลปินเกาหลีด้วยต้องยอมรับนะครับว่า หนุ่มสาวในรุ่นของลิซ่าเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนี้นะก็ยังเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นศิลปิน ในค่ายในสังกัดของเกาหลีนะฮะ ลลิซ่าเองก็ยังชื่นชมศิลปินเกาหลีนะหลายวงไม่ว่าจะเป็น Big Bang นะฮะหรือ ทู เอ็น อี วัน นะฮะแล้วก็ปรารถนาว่า ตัวเองเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกับวงที่กล่าวมาที่เธอชื่นชอบเนี่ยนะฮะ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับโชคชะตาฟ้าลิขิตครับ ให้บริษัท วาย จี Entertainment มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่ผมได้นำมาบันทึกเรื่องราวของลิซ่าเนี่ยนะครับย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือ สิบสาม ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า จริงๆแล้วดูเหมือนเท่านั้นเองนะฮะ ทศวรรษกว่าๆแต่จริงๆแล้วสำหรับลิซ่ามันคงไม่ใช่เวลาที่รวดเร็วนะแต่ว่าในระหว่างนั้นกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยเธอได้ผ่านความมุมานะพยายามอดทน อย่างแสนสาหัสมาแล้วนะครับ และเมื่อ วาย จี นะครับเข้ามาเปิดออดิชั่นการออดิชั่นก็คือการเปิดรับสมัครผู้ที่จะเข้ามาทดสอบความสามารถอย่างที่เขาต้องการแล้วเชื่อไหมครับ ในปีที่ ลิซ่าสมัครนั้นนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นมีผู้สมัครถึงจำนวนราว สี่พัน คนครับ แล้วปรากฏว่า วาย จี Entertainment ตัดสินเลือกให้ลิซ่า เป็นคนเดียวเท่านั้นนะที่ผ่านการคัดเลือกครับได้และได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี นะผลการตัดสินนะฮะ ก็ประกาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ครับ เราเรียกว่าใช้เวลาพอสมควรที่เขาจะคัดเลือกนะ เพราะว่าจำนวนผู้เข้าแข่งขันมันราว สี่พัน คนนะ เกือบ สี่พัน คนนี่มันโอ้โหแต่ลิซ่าเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นคือสัญญาณแรกเลยที่ผมบอกว่าเธอมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะฮะ และขณะที่ออดิชั่นนั้นนะฮะ ลิซ่ายังสร้างความประทับใจให้กับกรรมการชื่อแดนนี่อิมแห่งวง One Time นะครับ ซึ่งภายหลังเขาก็ออกมาชื่นชมถึงความมั่นใจบนเวที แล้วก็ทัศนคติหลังเวทีของลิซ่าครับ ลิซ่าเริ่มเป็นที่สนใจนะฮะตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ออดิชั่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ วาย จี เนี่ยได้อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในคลิป Who's That Girl Who's That Girl ในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เธอปรากฏในมิวสิกวิดีโอของแชยังสำหรับเพลง Linga Ringa นะในฐานะของนักเต้นประกอบนะร่วมกับสมาชิกของ iKON และ Winner ในเดือนเมษาในเดือนมีนาคมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรียกว่าไล่ปีกันมาเลยนะ ออดิชั่นปี ห้าสี่ ปี ห้าห้า ก็ปรากฏตัวในวิดีโอการเต้นปี ห้าหก ปรากฏตัวอีกและปี ห้าเจ็ด ลิซ่าเป็นนางแบบครับให้กับเสื้อผ้าแนว street ของ Nonagon นะร่วมกับ บี ไอ และ Bobby นะครับ เห็นไหมเธอก็เรียกว่ามีกิจกรรมทำหลายเรื่องทีเดียวนะกว่าจะผ่านพ้นมาแต่เธอนั้นต้องฝึกหัดในการที่จะเป็นศิลปินทั้งร้องทั้งเต้นนะฮะให้กับค่าย วาย จี Entertainment อยู่ถึงนานกว่า ห้า ปีครับ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสิบหก ครับ คือเมื่อ เจ็ด ปีที่ผ่านมา อันนี้นับปีคศนะครับ เพราะปีที่บันทึกนี้เป็นปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี คศ สองพันสิบหก สิ้นสุดการรอคอยครับ เมื่อทาง วาย จี Entertainment ได้ประกาศชื่อวงอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อ BLACKPINK มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน และลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงนี้ครับ วง BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นโรเซ่ จีซู เจนี่ และลิซ่า แล้วก็ลิซ่าก็เป็นศิลปินต่างชาติคนแรกนะครับ ในค่าย วาย จี Entertainment นะและ BLACKPINK ก็เปิดตัวครั้งแรกด้วยซิงเกิลอัลบั้ม Square One นะวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ซิงเกิลนำก็คือ Whistle นะประสบความสำเร็จด้วยการ All Kill ครับ บนชาร์ตของเกาหลีใต้ทำให้ BLACKPINK ได้เข้าชิงรางวัล Golden Disc Award ในสาขาเพลงดิจิทัลยอดเยี่ยมนะฮะในปีต่อมาครับ พวกเธอก็กวาด สาม รางวัลนะครับ จาก Gaon Chart K-pop Awards นะครับ สาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี แล้วก็เพลงแห่งปีนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมจากเพลง Whistle และเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายนครับ เดือนพฤศจิกายนจากเพลง Playing with Fire นะฮะ แต่เชื่อไหมครับ กว่าจะประสบความสำเร็จอย่างนี้นั้น ลิซ่าเธอได้เคยเปิดเผยให้กับผู้สื่อข่าว ได้รับฟังความรู้สึกของเธอว่าในช่วงแรกที่เธอเข้ามาฝึกซ้อมอยู่ที่นี่นั้นที่ค่ายนี้นะครับ ทางค่าย วาย จี ได้บังคับให้ลิซ่านั้นพูด แต่ภาษาเกาหลี ภาษาเดียวเท่านั้นครับ โดยปราศจากภาษาอังกฤษ ซึ่งภาษาอังกฤษนั้นลิซ่าต้องคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่ามีพ่อบุญธรรมนะฮะ ที่เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งก็คงจะสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาสำหรับเธอ แต่เธอต้องพูดภาษาเกาหลีเพียงอย่างเดียวครับ และถูกบังคับด้วย นะเพื่อให้ทักษะภาษาเกาหลีของเธอพัฒนาไปอย่างรวดเร็วครับ และนั่นลิซ่าบอกว่าเหมือนกับเป็นการปรับตัวที่ยากที่สุดเลยครับของเธอ เราต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราเป็นคนไทย นะแล้วเราไปสมมติไปอยู่ฝรั่งเศสไปอยู่เยอรมัน แล้วเราต้องถูกบังคับให้ใช้ ภาษาของท้องถิ่นเขาภาษาเดียวห้ามพูดภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรายังพอจะสื่อสารได้ใช่ไหมฮะนึกอะไรก็เออ ยังภาษาอังกฤษ นะแต่นี่ไม่ได้ครับ อันนี้ผมวาดภาพให้แฟนคลับบิงนะฮะแล้วก็คนที่ สนใจฟังเรื่องราวของลิซ่าได้ทราบว่ามันมันลำบากจริงๆครับเพราะว่ามัน มันโหดอ่ะ มันเหมือนจะสื่อสารอะไรไม่ได้เลยนะถ้าไม่ทำตัวเองให้ให้ฟังภาษาเกาหลีเข้าใจแล้วก็สามารถจะพูด นะความรู้สึกหรือสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมาได้เป็นภาษาเกาหลีนะฮะ นั่นคือการปรับตัวที่ยากที่สุดของเธอครับเธอบอกนะฮะ แต่ก็ยังดีครับที่เธอบอกว่ามีสมาชิกเพื่อนๆคอยช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจเธออยู่เสมอนะทำให้ลิซ่าเนี่ยได้ผ่านช่วงเวลาอันแสนยากลำบากนั้นมาได้ครับแม้ว่าอุปสรรคในเรื่องของภาษาของลิซ่าจะยากลำบากเพียงใดนะครับ แต่เราก็ยังเห็นนะครับว่าเธอนั้นมีรอยยิ้มอันสดใสและก็ความน่ารักของเธอนี่เองครับที่ทำให้ใครๆก็ตามตกหลุมรักเธอครับแม้กระทั่งสมาชิกในวงนะจนเธอได้รับฉายาจากเพื่อนๆว่าเป็น Happy Virus นะ Happy Virus นะครับ เรียกว่าปล่อยไวรัสของความสุขไปทุกที่เลยนะฮะ เป็นส่งความสุขให้กับคนในวงด้วยของเธอนะก็ทำงานก็มีความสุขนะอย่างนี้นะทำงานกับเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเราย้อนไปดูคลิปเก่าๆของเธอจะเห็นเลยนะว่าเธอชอบเล่น ตลกตลกขำๆอะนะยิ้มฮาทำให้เพื่อนฮาหัวเราะกันตลอดอ๋อนี่เองนะเธอได้รับฉายา Happy Virus เลยนะ และอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการประสบความสำเร็จทั้งหมดของลิซ่านะครับ น่าจะหนีไม่พ้นคำว่าครอบครัวครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ก็มักจะทำให้ลิซ่าเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เสมอนะ ลิซ่าบอกว่าเพราะกำลังใจและก็แรงผลักดันที่สนับสนุนเธอเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จและก็มายืนอยู่ในจุดที่สูงสุดนี้ได้ครับ และหากพวกเราได้สังเกตให้ดีนะครับลิซ่าเคยบอกว่าเธอจะมีตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งที่แม่ซื้อให้ เอาไว้ดูแทนความรู้สึก เวลาเธอรู้สึกเหงานะครับเคว้งคว้างเหมือนกับว่าจะมีแม่อยู่ข้างๆ แล้วก็คอยให้กำลังใจเธออยู่เสมอนะโอ้ อ่านและซาบซึ้งนะครับ โอ้ย น้ำตาซึมนะฮะ นะมาดูถึง เรื่องราวของ ความสำเร็จที่จะได้มานะครับ มันไม่ได้มาง่ายๆจริงๆนะฮะ เธอจะเป็นไอดอลต้นแบบอีกอย่างหนึ่ง ของผู้หญิงไทยหรือจะเป็นผู้ชายไทยก็แล้วแต่ในเรื่องของความอดทนนะครับ มุมานะภาคเพียร เพราะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอครับ มีคนรักก็ต้องมีคนชังใช่ไหมครับ ก็เช่นเดียวกับลิซ่าก็หนีไม่พ้น นะสัจธรรมข้อนี้ครับ เพราะยิ่งเธอมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ครับ ก็ยิ่งมี คนที่แอนตี้มากขึ้นเท่านั้นครับ โดยตามข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้นะที่ลิซ่าจะเดินทางมาจัดงาน เอ่อของตัวเองที่ประเทศไทยนะครับ ได้มีผู้ไม่หวังดีส่งข้อความประสงค์ร้ายนะ มาหาเธอทาง อินสตาแกรม ครับ จนทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยช่วยกัน report ให้มีการลบ account นั้นทิ้งไปนะฮะ แต่หลังจากนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำสองอีก มีการขู่เอาชีวิตของสาวๆในวง BLACKPINK เลยนะ ซึ่งการกระทำครั้งนี้ทำให้แฟนคลับอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับ มีการส่งเรื่องร้องเรียนไปทาง วาย จี Entertainment นะครับ ให้ค่ายเนี่ยมีการดำเนินการเอาผิด แล้วก็เพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับตัวศิลปินมากขึ้นด้วยนะฮะ และแม้จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้ลิซ่าเนี่ยท้อแท้แต่อย่างใดครับ เพราะว่าเราทุกคนก็ยังคงเห็นรอยยิ้มของเธอเปื้อนใบหน้าอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ สดใส ฟันเรียงขาวสวยนะ นี่คือความเข้มแข็งของเธอที่มีอยู่เสมอครับ และรอยยิ้มของเธอก็เป็นส่วนหนึ่งครับ เป็นสิ่งสำคัญด้วยที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยรัก แล้วก็พร้อมที่จะเมตตานะที่จะสนับสนุนเธอในทุกๆผลงานที่ออกมาที่ผลิตออกมานะครับ นี่คือ เรื่องราวของลิซ่าส่วนหนึ่งครับที่อาจจะยังไม่มีใครรู้นะครับ และทุกครั้งครับที่แฟนคลับของเธอไปต้อนรับเวลาเธอมาเมืองไทยนี่ เธอบอกว่า โอ้กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย นะฮะ ก็มีร้องไห้นะครับซาบซึ้งใจนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้นะครับว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ลิซ่าประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างคนในครอบครัวแล้ว เพื่อนๆในวงแล้ว บรรดาแฟนคลับของเธอนะครับ ก็ยังมีความ สำคัญมากๆนะครับที่ทำให้เธอเนี่ยไม่เคยคิดที่จะย่อท้อต่ออุปสรรคเลย ในการที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จที่เธอตั้งใจเอาไว้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ลิซ่าหวั่นใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ลิซ่าจะมีอยู่เสมอ และแน่นอนว่าไม่มีใครจะพรากสิ่งนั้นไปจากเธอได้ก็คือ รอยยิ้มที่สดใสที่พร้อมจะรับกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเธอครับ ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนที่ติดตามเรื่องของลิซ่า แล้วก็เป็น Blink เป็นแฟนคลับของลิซ่านะครับ ว่าขอให้เข้มแข็งอย่างเธอด้วย ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเศร้าเสียใจไม่คาดคิด สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ตกใจมาก แต่ก็ยังต้องเข้มแข็งอยู่นะครับ จะพูดถึงเรื่องราวของผลงานอัลบั้มที่ลิซ่าเธอออกมานะเริ่มตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ย BLACKPINK ก็ออกสตูดิโออัลบั้มแรกเลยครับ The Album เป็นอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกเลยครับ แล้วก็กลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดอันดับที่ ห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ด้วยยอดขาย หนึ่งจุดห้า ล้านชุด แล้วก็เป็นอัลบั้มขายดีที่สุดตลอดกาลของศิลปินหญิงชาวเกาหลีใต้ในปีเดียวกันนั้นนะนะทางวงเขาก็ได้ออกภาพยนตร์สารคดีชื่อ BLACKPINK Light Up the Sky BLACKPINK Light Up the Sky นะครับ ออกฉายทาง Netflix ครับนะลิซ่าเนี่ยก็เปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวนะกับซิงเกิลอัลบั้มชื่อ Lalisa ในปีถัดมาคือเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับอัลบั้มเปิดตัวที่บอกว่าอันดับหนึ่งเลยนะ บน Gaon Album Chart นะครับ และขายได้มากกว่า เจ็ดแสน ชุดในสัปดาห์แรกครับทำให้เธอกลายเป็นศิลปินหญิง K-pop คนแรกที่ทำได้นะ คือ เจ็ดแสน ชุดในสัปดาห์แรกครับ มิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้มคือ Lalisa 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 เนี่ยนะครับ มีผู้ชมราว เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งในวันแรกบน YouTube และกลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube ครับ โดยศิลปินเดี่ยวนะ ซิงเกิลแรกด้วยนะ และซิงเกิลที่สองนะของเธอนะครับ อัลบั้ม Lalisa และ Money นะครับ ขึ้นถึง สิบ อันดับแรกของ Billboard Global สองร้อย เนี่ยนะฮะ สองร้อย เนี่ยนะครับ Billboard Global สองร้อย เนี่ยนะสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลง Lalisa ก็กลายเป็นวิดีโอของศิลปินเดี่ยวที่มีผู้ชมมากที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ปรากฏว่าทำลายสถิติมิวสิกวิดีโอเพลง Me ของ Taylor Swift นะ โอ้โห เพราะว่าตอนนั้นยอดชม หกสิบห้าจุดสอง ล้านครั้งครับ แต่ของ Lalisa นั้น เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งครับ ในวันแรกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ที่ออกอากาศเผยแพร่บน YouTube ครับ ก็เรียกว่าชนะกันค่อนข้างจะขาดเลยนะฮะขาดลอยพอสมควรระหว่างที่กลมๆนะหกสิบห้าล้านครั้งกับเจ็ดสิบสามล้านครั้งนะครับ ก็ห่างกันพอสมควรทีเดียวเนาะ ก็ลาลิซ่าลิซ่าก็ชนะ Taylor Swift ไปนะ เอาละครับในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับเพลงลาลิซ่าก็ได้รับรางวัล K-pop ยอดเยี่ยม ทำให้ลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าวครับ นะเธอโอ้โหเธอสร้างเซอร์ไพรส์เธอสร้างสถิติ ต้องลง Guinness Book แล้วนะครับ <laughs> ในการเป็นคนแรกคนแรกคนแรกเนี่ยนะ เธอได้รับรางวัลมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล Mama Award นะฮะ Circle Chart Music Award เอ็ม ที วี Video Music Award และ เอ็ม ที วี Europe Music Award นะครับโดยสองรางวัลหลังเนี่ยเธอเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าวครับ โอ้ศิลปินเดี่ยว K-pop นะฮะ และเป็นศิลปินหญิงด้วยนะศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนแรกเลยนะ นอกจากนั้นลิซ่ายังได้บันทึกสถิติโลกกินเนสเห็นไหมครับในห้าหัวข้อเนี่ยนะโดยเป็นหนึ่งในไอดอล K-pop ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกและเป็นไอดอล K-pop ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วยนะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ YouGov นะครับ YouGov ซึ่งเป็นหน่วยงานระหว่างประเทศของอังกฤษได้จัดอันดับลิซ่าอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด จาก ยี่สิบ ในรายชื่อ ผู้หญิงที่น่ายกย่องมากที่สุดในโลกครับ โอ้โหอยู่เคียงข้างใครทราบไหมครับลิซ่า อยู่เคียงข้างมิเชลโอบามาครับนี่คือ First Lady นะฮะอดีต ภรรยาประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับ แองเจลีนาโจลีครับ อยู่เคียงข้างลิซ่านะฮะและ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองครับเป็นต้นนะฮะโอ้แค่เอ่ยสามชื่อนี้ที่ลิซ่าเข้าไปเป็น เรียกว่าอยู่ในอันดับเดียวกันตั้งแต่ ยี่สิบ อันดับนะฮะ Top ยี่สิบ นะผู้หญิงที่น่ายกย่องมากที่สุดในโลกเมื่อปี หกสี่ ก็โอ้โห นี่ก็ไม่รู้จะพูดอีท่าอะไรแล้วนะครับและยังไม่น่าเชื่อนะครับตอนนี้กำลังมีข่าวลือนะครับว่าลิซ่า BLACKPINK กำลังจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะเพราะว่า มีการเตรียมผลงานซีรีส์ระดับโลกหรือเปล่าล่าสุดนะปรากฏว่าลิซ่าถูกบลิงนะฮะแฟนคลับของเธอเนี่ยนะครับ จับตามองนะ เพราะว่าเมื่อแอบไปสังเกตว่าบัญชี Instagram นะครับของ The Walking Dead นะซีรีส์ซอมบี้แนวดราม่าสยองขวัญชื่อดังได้กดติดตาม Instagram ส่วนตัวของลิซ่าครับ อ่า แล้วมันยังมีภาพปรากฏหลักฐานอื่นที่ครั้งที่ลิซ่าไปดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะ ระหว่างทีมปารีสแซงนะกับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ ที่สนามปาร์คเดย์เนี่ยนะที่กรุงปารีสนะครับ ก็ปรากฏว่ามีหนุ่มมาร์คนอร์แมนรีดัสนะ หนึ่งในนักแสดงนั่งอยู่ข้างๆลิซ่าด้วยครับ ว่ามันจะเป็นนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่า กับผลงานซีรีส์ระดับโลกนะ The Walking Dead นะครับ ก็ต้องไปติดตามนะ เดี๋ยวมันก็จะปรากฏผลเองนะครับ ว่าจริงหรือไม่จริงนะลิซ่านอกจากนั้นนะครับ ยังติดชาร์ตอันดับ สาม ของ YouTube Global Daily Top Music Videos ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม คือคริสต์มาสปีนี้ครับ ประเทศไทยคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นศิลปิน K-pop เพียงคนเดียวใน Top สิบ อันดับ หนึ่ง และ สอง คือ เพลงประจำคริสต์มาสที่เป็นอภิมหาอมตะนิรันดร์กาลเนี่ยเป็นของ มารายแครีนะครับ แล้วก็แวมใช่ไหมฮะ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะ ปีนี้นะฮะ ลิซ่าก็ตามมาอันดับ สาม เลยครับ โอ้ เธอก็ cover ของเพลงของ Britney Spears นะ ซึ่งน่ารักมากในเทศกาลคริสต์มาสครับ มาอันดับ สาม เลยนะ รองจาก มารายแครีและแวมครับ นี่ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะสำหรับข่าวดีที่ ลิซ่าถือว่าเป็นคนไทยชาวบุรีรัมย์ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียง จะได้ทำให้ คนต่างชาตินานาชาติฝรั่งชาวต่างชาติได้เห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยนี่เก่งนะจริงๆแล้ว แล้วเป็นอันดับหนึ่งในหลายๆประการเลย แล้วก็ยังคงน่ารักปฏิบัติตัวดี นะฮะ ไม่เคยเห็นลิซ่าโกรธเลย นะยังไม่เห็นเลยนะหลายปีที่ผ่านมานะครับ เธอทำตัวได้น่ารักมาก เป็นศิลปินที่มีคนรักและชื่นชอบไปทั่วโลกเลยนะ และแน่นอนสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือเธอทุ่มเท แล้วก็พิสูจน์ตัวเองด้วยความพยายาม จนได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจ แฟนๆของเธอทุกคนครับ และขอให้เธอรักษาความดีเอาไว้เช่นนี้ตลอดไปนะครับ วันนี้โด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ก็ภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอเรื่องของลิซ่าปิดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ถ้าอยากสนับสนุนให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel รบกวนกด Subscribe พวกเราจะดีใจมากเลยครับ เราดูทุกวันเลยครับว่ามีใครที่กด Subscribe ให้กำลังใจเราบ้างหรือเปล่า หรือว่ากดไลค์กดแชร์ ข้อความข้อมูลดีๆจะได้กระจายไปยังคนไทยของเรานะครับ หรือกดกระดิ่ง เวลาที่มีเนื้อหาใหม่ๆมาจะได้ไปเตือนท่านนะครับ ให้ทุกคนได้มาติดตามกันมีความสุขด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาฝากกัน วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ